เข้าไปแล้วเข้าไปแล้วได้เป็นตัวประกอบฉากหนึ่งเนี่ยผมถ่ายตั้งแต่เช้า
เข้าไปแล้วนะ
ถึงเย็นเขาไม่ให้ผ่าน จริงกองเขาแบบว่าไม่เหมือนกองไทยการแบบเครียดการอะไรของเขาเนี่ยคือจริงจังกว่าเยอะถ้าเป็นเราเนี่ยมันตอนนั้นมันเป็นฉากที่ว่าโดนอะไรสักอย่างอ่ะแล้วก็ถูกไปขังอะไรอยู่จุดหนึ่งกับกับใครไม่รู้ตอนนั้นเล่นมันเล่นมันเล่นเป็นตอนเด็กของใครสักอย่างของนักแสดงเกาหลีเนี่ยแหละแล้วก็ถ่ายนานมากฉากเดียวนี่เขาถ่ายกันหกเจ็ดแปดชั่วโมงอ่ะผมก็ไม่รู้ว่ากองอื่นเป็นไงแต่ว่าคือแบบมันมันต่างกันมากความละเอียดความอะไรเงี้ยมันแบบสุดยอดจริง
ผมเคยได้มีโอกาสไปเรียนแวนคูเวอร์ Film School ที่แคนาดาครั้งหนึ่ง
ๆอืม อืมอืม
ไปแบบงงๆ
ครับ
หลุดไปแบบงงๆแล้วก็ผมจำได้เลยว่าตอนนั้นด้วยภาษายังไม่แข็งอะไรเงี้ย
อืมอืม
แล้วเป็นคนไทยคนเดียวในคลาสนั้น
อืม
และด้วยความที่ภาษาผมยังไม่แข็งอะไรหลายอย่างไม่แข็งผมเลยคุยกับเพื่อนไม่รู้เรื่อง
อะไรแข็ง
<laughs>
เฮ้ย
ตาผมแข็งแล้วตอนเนี้ย
นั่นแหละ
<laughs> นอนก่อนได้นะ
แล้วพอเสร็จปุ๊บ
เออ
ทุกคนเนี่ยผมจำได้เขาให้จับกลุ่มกัน
อืม
แล้วผมสังเกตเพื่อนๆแต่ละคนเนี่ยก็คือเขาจะมีตั้งแต่คนวัยรุ่นยันคนที่แบบสามสิบกว่าๆล้านผมเพิ่งยี่สิบกว่าๆ
อืม
เพิ่งยี่สิบต้นๆทุกคนแบบขยันมาก
อืม
ขยันแบบว่ามันโคตรเก่งอะพี่แต่ละคนอะที่อยู่ตรงนั้นใช่ไหมแล้วทีนี้พอผมกลับมาที่มหาลัยพอกลับมาที่มหาลัยที่ไทยแล้วผมก็สังเกตเพื่อนรอบข้างว่าเอ๊ะทำไมมันไม่ค่อยเหมือนกันเลยอะไรเงี้ย
อ่า อืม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 
ผมจำได้ตอนผมเรียนอยู่ใต้ดินอะ
อ่า
แล้วมันจะมี prop มีอะไรอะไร
อืมผมรู้สึกว่าต้องต้องยอมรับเรื่องหนึ่งนะแบบเหมือนเหมือนหลายหลายประเทศที่ได้รู้จักต่างชาตินะเขามีความทะเยอทะยานมากกว่ามีความแบบตั้งใจ
ใช่
มีความคิดอะไรแล้วต้องทำให้ได้มีความอะไรมากกว่าตัวตัวผมเยอะอะไรเงี้ยใช่อืมหมีมันแก่แล้วเนี่ย
มีประเทศอะไรที่ยังไม่เคยได้ลองไปไหมฮะ
มีมีอยู่หลายประเทศก็ยังไม่ได้ลองไปแต่ก็รู้สึกเฉยๆแล้วพอโตมามันมันเกินจุดช่วงที่ว่าอยากไปเที่ยวอยากไปทำอะไรแล้วเพราะว่าตอนเด็กมีโอกาสได้ไปทั้งเที่ยวทั้งทำงานต่างประเทศได้ไปเที่ยวฟรีได้ไปแบบเยอะแยะมากมายจนมันแบบว่ามันเบื่อแล้วตอนเนี้ย
พี่เคยไปรัสเซียยัง
รัสเซียยังแต่ชอบสาวรัสเซียครับผมชอบใช่ใช่ชอบครับชอบมากๆครับผมแหม
<laughs> เป็นเป็นเรียกว่า
มึงก็ชอบไปเอาไม่ต้องเลย
เรียกว่าสเต็กเลย
แหม คุยยาวเลยนะเราวันนั้นอะ
ตื่นเลยผม
ตื่นเลย
พอรัสเซียนี่ตื่นเลย
<laughs> เออ ออฟก็ชอบนะครับผมอืมอืม
อ๋อรัสเซียนี่ตื่นเลยนะฮะ แบบชอบแบบสเต็กเป็นแบบรัสเซียเลย
อืมอืมอืมจริงๆเป็นเป็นสเปคที่เป็นสเปคที่ชอบมากๆใช่ใช่จริงๆก็เป็นสเปคที่ชอบชอบฝรั่ง
อ่า อ่าแล้วไม่ไม่ลองไปสักครั้ง
ตั้งแต่เด็กๆไม่ไม่ไม่ยังยังไม่รู้สึกว่าแบบอันนี้อยากคงไปก็อยากไปอยู่ตรงที่หนาวๆสุดๆแค่นั้นแหละมั้งเพราะว่าช่วงท่านหนาวตรงจุดหนาวนี่หนาวมากๆอย่างเงี้ยไม่แบบพูดถึงรัสรัสเซีย
ขั้วโลกใต้ไหมพี่ อ๋อรัสเซีย
ตรงที่หนาวหนาว
ผมอยากไปเป็นเด็กอเมริกา
อืม
เป็นวัยรุ่นอเมริกา
อืม
จริงก็ไปก็ได้นะบางนา
เอออเมริกานะไปซื้ออะไร
ใช่พี่ น่าจะไปซื้อหมวกพี่ช่วงนั้นแฟชั่นขายดีตรงนั้น
อืม นี่นี่เอาเอาแบบคำถามเรียนรู้ด้วยให้เพื่อนๆถามด้วยแล้วเราก็อ่านแล้วเราก็คุยเล่นกันอันไหนตอบได้ตอบอันไหนตอบไม่ได้ก็
เขาถามเรียนรู้ใช่ไหม โอ้โห ผมขอยื่นหน้าเข้าใกล้นิดนึงพอดีแว่นผม
ไม่ตอบอันไหนตอบผิดก็ด่าไอ้ไอ้ออฟเอา
ได้ฮะเพื่อนๆขอคำถามมีสาระหน่อยครับ
อืม
เดี๋ยวถ้าอันไหน
หรือว่าแบบอยากแบบใครมีอะไรที่แบบว่าอยาก ปรึกษาเราก็ไม่ได้เก่งแต่ว่าเผื่อแบบมีเรื่องอะไรที่พอแบบจะบอกจะปรึกษาได้
ที่อ่าเราเคยมีประสบการณ์เราก็อาจจะเป็นวิทยาทานได้นะฮะ
อ่า ใช่หรือแบบต้องแก้ไขอย่างไรอะไรเงี้ยเท่าที่แบบจะบอกได้
อ่าผมชอบอันนี้
อืม
ทำไมถึงเลือกขุดสระ
ตอบแล้วมือดูตอแหลปะล่ะ
ไม่เป็นไรพี่ตอบได้เลย
ชอบเห็นเด็กๆได้ เล่นน้ำมันมันน่าจะเป็นสิ่งที่มีความสุขของเด็กๆหลายคนเพราะตอนเด็กเราเป็นอย่างนั้น เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเราได้ทำแล้วมันอยู่ใจกลางอยู่เงี้ยมีน้องๆเห็นเด็กๆก็เหมือนตอนเย็นที่เราเห็นเด็กๆว่า มาเล่นทุกอย่างอะไรเงี้ยมันก็รู้สึกสนุกดีมีความสุขดีที่ได้เห็น
อ่ะ
ให้แบบให้แบบว่า แบบพูดแบบตอแหลนะได้ได้ให้เด็กๆที่ไม่มีโอกาสได้ขี่เจ็ตสกีได้ขี่ ไม่มีผู้ใหญ่แก่เลยคนแก่เนี่ย ห้าหกสิบผมก็ให้ขี่เจ็ตสกี
อ่าเพราะ
ได้เห็นเด็กๆนั่งบานาน่าโบ๊ทเพราะว่าไม่มีโอกาสได้นั่งได้เล่นโซฟาเพราะไม่มีโอกาสได้เล่นก็ได้เล่นกันหมดแถวนี้
ใช่ แต่ผมชอบนะตอนนี้พี่ลากลากเด็กๆบนบานาน่าโบ๊ทอะพี่ดูสะใจ
ใช่ครับ
<laughs> พี่ดูสะใจนะส่วนเด็กๆก็โหยหวนนะฮะ
ใช่ครับ อืม ยิ่งร้องยิ่งเร็ว <laughs> ยิ่งร้องยิ่งลากยิ่งเร็วอ่า ชอบน้ำตอนเด็กชอบดำน้ำชอบดำน้ำเลยตอนเด็กๆอะไรเงี้ย
นะฮะ โอ้โหไอ้นี่ผมชอบเลย
อืม
ผมชอบเลยอันเนี้ยเมื่อกี้พี่เคยนอนเยอะที่สุดกี่ชั่วโมงฮะตอนนี้
อืม จำไม่ได้แล้วส่วนใหญ่มันจะเป็นนอนหลับปั๊บ ช็อตสั้นๆแล้วก็ตื่นขึ้นมาทำนู่นทำนี่ อืม
อืม
ใช่ ถ้านอนหลับดีๆก็น่าจะเป็นช่วงก่อน ก่อนก่อนอ่า ผมเนี่ยเป็น ถ้านอนนอนหลับดีๆน่าจะตอนที่ที่ มีแฟน
อ่าก็คือทุกวันนี้ที่ไม่หลับเพราะไม่มีแฟน
เออ <laughs> ไม่ก็คือเป็นเป็นส่วนหนึ่งที่ที่บางทีพอพอมีคนคนคุยคนคนคนรักที่อยู่ด้วยอะไรเงี้ยก็ทำให้เรานอนหลับ มากขึ้นได้
ฮะ
เออ
ทุกวันนี้เหงาไหมครับ
เฉยๆครับเหงาก็เหงาเป็นเรื่องปกติของของหลายๆคนแต่ว่าก็เป็น
อ่าเป็นของชีวิต แล้วที่ข้อมือปวดทุกวันนี้พี่เป็นอุปสรรคต่อการตำไหมครับ
เป็นมากครับ ไม่น่าต่อยพวกมึงวันนั้นน่ะต่อยไป สามคน
ผมมาคิดอยู่เว้ยว่าผมเนี่ยอยากเล่นจากอยากเล่นอยากถามมาตั้งนานแล้วแต่ได้ถามแล้วไม่เป็นไรนะฮะ
โอ้ย อ่า <laughs> มือซ้ายมือซ้าย
มือซ้ายนะ
เออนั้นต่อยต่อยกันผมมารู้อยู่แล้วนะว่าว่าการต่อยแบบเนี้ยมันจะทำให้เจ็บได้เพราะเคยเป็นแต่วันนั้นก็ เห็นไอ้เด็กๆโดนต่อยแล้วเราก็มีความสุขไง
โอ้โห
ร่วงกันหมด
โอ้โห
สามคน
พี่รู้ป่ะว่าตอนนั้นน่ะ มันเป็นคิวน้องออฟก่อนผม
อืม
แล้วคือผมมายืนดูจากด้านหลังแล้วตอนนั้นมันมีไฟสาดใช่ไหม
อืม ครับ
ปาบเอาไปทีนึงออฟเหงื่อปลิวเหมือนผมแบบเป็นช็อตในหนังเลยอะแล้วผมแบบ
อืม อืมอืม
แล้วผมคิดใจว่านี่ลายต่อไปต้องเป็นกูนี่กูต้องโดนอย่างนั้นเหรอวะอะไรเงี้ย
ตากูเหรอ เออ ใช่
นะ
โดนไอ้เบสยังร้องขอชีวิตเลย
ต้องบอกว่าสามหนึ่งเอาพี่แน็กไม่ลง
อืม
นะฮะ
แก่แล้วผมแต่ว่าไอ้นี่ดีกว่าถามความรู้สึกออฟดีกว่าครับเป็นไงครับการได้ first ต่อยหน้าคนแบบเต็มสุดแรงเกิดเป็นสามสี่สิบหมัด
อยากอยากลองอยากอีกสักทีครับ
รู้สึกยังไงบ้าง เออไม่รู้สึก
อยากอีกสักที
เล่าให้เขาฟังหน่อยครับผมการได้แบบว่าต่อยหน้าแบบสุดแรงเกิด
สะใจครับสะใจ
นะครับผมแล้วก็
มันรู้สึกรู้สึก
แล้วก็ถอดรองเท้า
ผมบอกเขาว่าอะไรรู้ป่ะ งัดเลยมันมันยังมีความเกรงใจเจ้านายอยู่ก็ไม่กล้าที่จะ uppercut คางผม
อ่ามันยังมีความเกรงใจ อ่า
ผมบอกว่างัดเลย งัดเลย แม่งงัด ปั้ม เอามันก็ต่อยปั้มต่อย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 งัดความเร็วของแม่งคือผมให้มันต่อยเป็นนาทีต่อยหน้าผมสุดแรงเกิดชีวิตมันอะจนมันหมดแรงแล้วผมก็คือตากูละ
ถึงตากู
เพราะว่าอยากยืนแบบว่าไม่หลับไงแบบอยากโดน พอแม่งหมดแรงครับ แม่ง ใจจะขาด
อ๋ออ๋อ
ใจขาดจริงนะครับคือแบบจะตายจริงๆนะครับมันก็ไปไปนอนถอดนวมวิ่งหนีไป
จำได้แล้ว นะ
ชั่วมาก <laughs> ใจจะขาดใจจะขาด
อย่างน้อย อย่างน้อยออฟก็เป็นคนที่ในหลายคนเคยมีความฝัน
อืม
ที่อยากต่อยหน้าเจ้านายตัวเอง
ใช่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 
ออฟทำสำเร็จแล้วนะทุกคน
ใช่แล้วก็ทำสำเร็จสามสี่สิบหมัดเลยครับ <laughs> ต่อยจนใจมันจะขาดครับหัวใจมันน่าจะเต้นแบบสูบฉีดเกิน
ผมไปหลับเลย
เพราะว่า แม่งถอดนวมวิ่งร้องนอนกับพื้นอะ
มีข้อความใหม่เข้ามาค่ะ
<laughs> ชั่วมากอืม
ต้องบอกว่าตอนที่ ผมได้ลองยืนแลกหมัดกับพี่ในวันแรกอ่ะ
ครับ ครับ
ผมอ่ะเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆผมก็ยืนรับได้นี่หว่า
ใช่ใช่
ทีเนี้ย ผมจำได้พอมาลองอีกวันนึงเนี่ยก็เลยลองแลกกับพี่ใหม่
อืม
แล้วผมมีความรู้สึกเลยตอนนั้นอะว่า เมื่อวานไม่เห็นแรงแบบนี้เลยนี่หว่า
เบสอยู่ด้วยไง
โอ้โห
ไอเบสอยู่ด้วยเวลาเล่นกับเบสเล่นเล่นจะเล่นแรงหน่อยนึง
ปิว นะฮะ
ใช่เพราะว่านั้นเขาก็ไม่เกรงใจเจ้านายเหมือนกัน <laughs> แม่งก็ต่อยหน้าผมเต็มเหนียวเหมือนกัน ต่อยแบบคอสะบัด อืมดีเป็นเป็นเล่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 นกันเล่นเล่นกันแบบสนุกสนุก
ฮะ
อืม
เผื่อถ้าใครอยากมีคำถามแบบขอสาระมาเลยนะเพื่อนๆขอสาระมาเลยเอาแบบ
เออเออสาระสาระ
แบบสาระที่แบบเราได้แนะนำแนวทางชีวิตได้แนะนำอะไรกันนะเพื่อน
ใช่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  เพราะว่าพวกเราแบบก็ไม่ได้ไม่ได้มีดีอะไรมากแต่เผื่อแนะนำบางเรื่องได้
เราก็ไม่ได้มีดีอะไรใช่
เออ
อย่างน้อยถ้ามีอะไรที่เป็นประสบการณ์ที่เราเคยผ่านเราอาจจะเป็นแชร์วิทยาทานให้ทุกคนได้ฟังกันได้นะ
อืม
มีข้อความใหม่เข้ามาค่ะ
หืม อืมพี่เริ่มนอนไม่หลับตั้งแต่เมื่อไหร่ฮะ
สิบเจ็ดสิบแปด
สิบเจ็ดตอนนั้นเป็นความรู้สึกไงครับ
จริงๆผมรู้สึกว่ามันมันเป็นเรื่องที่ไม่อยากให้ทุกคนเครียดนะเราจะไม่ได้พูดบ่อยมากหรืออะไรมากอะไรเงี้ย เราจะไม่ได้ลงแบบ detail ลึกลึกลงไป
ได้
เนื่องจากว่าคือบอกว่าหลายคนจะชอบเครียดเวลาพอฟังเนี่ยเรารู้สึกว่าแบบ มันแปลกคนที่คิดแบบนี้คือเป็นคนที่นอนหลับได้
อ่า
เขาจะรู้สึกมันแปลกกับสำหรับคนที่ไม่หลับข้ามวันข้ามอาทิตย์ข้ามอะไรได้อย่างเงี้ย หลายคนก็จะรู้สึกว่าเป็นห่วงแล้วก็ รู้สึกแปลกแล้วก็มีความไม่เชื่ออยู่ด้วยก็มีบางสำหรับคนบางพวกแต่ผมจะบอกให้ว่าสำหรับกลุ่มแก๊งนอนไม่หลับเป็นเรื่องปกติมาก
อ่า
เป็นเรื่องสำหรับคนปกติมากส่วนใหญ่ น้องเพื่อนๆน้องๆการที่นอนไม่หลับเนี่ยเกิดจาก ความ จะเป็นช่วงเรียนตั้งแต่เริ่มเรียนมหาลัย หรือว่าช่วงหลังการเรียนมหาลัยและเป็นได้สายทำงานที่ไม่ใช่ไปทำงานเช้า
อ่าใช่
ก็การนอนไม่หลับมันก็เป็นการเหมือนคนที่ว่าเริ่มเริ่มต้นการนอนไม่หลับเหมือนการฝึกฝนเหมือนกันคือคุณเริ่มฝืนนอนเล่นโทรศัพท์จนมันตีหนึ่งตีสองหาวแต่ก็ยังเล่นตีสามกลิ้งไปกลิ้งมาจนร่างกายมันมันจำมันกลายเป็นว่าพอคุณไปพยายามนอนอ่ะมันไม่หลับคือบางคนเนี่ยกลิ้งนอนกลิ้งพยายามนอนกลิ้งหลับตาตั้งแต่สี่ทุ่มสุดท้ายตีสามตีสี่ก็ยังไม่สามารถหลับได้อะไรเงี้ย
อืม
อืมก็ต้องหาวิธีแก้ไขกันดูว่าปรับปรุงยังไงได้บ้างอะไรเงี้ยส่วนใหญ่สายงานกลางคืนอย่างพวกเราไม่ค่อยไม่ค่อยนอนกันอยู่แล้วครับนอนแต่ว่าจะเป็นนอนกลางวัน
นอนนอน
อ่า
ไม่นอนไม่ ส่วนใหญ่ผมก็
ไปนอนซะ
ส่วนใหญ่ผมก็จะตีห้า
อ่าอ่าใช่คือคือ
หนักหน่อยก็เจ็ดโมง
คืออย่างนี้จะมีคนหลายหลายประเภทบางคนเนี่ยห้าทุ่มหลับได้ละ เยอะที่สุดที่เจอคือประมาณตีสอง ตีหนึ่งตีสองเนี่ยก็ต้องจะสามารถเริ่มง่วงแล้วก็สามารถหลับได้แต่ว่าพวกจำพวกเราก็คือตีห้ายังสดใสอยู่
อืม
ยังแบบสามารถทำงานกันได้อยู่อะไรเงี้ย
อืมเอ้ยอันนี้ดีกว่าผมคิดว่าอันเนี้ยเพื่อนๆอ่ะถามกันมาเยอะละเคยคิดอยากมีชาลีจิ๋วไหมครับณตอนเนี้ย
อืม อืมชาลีจิ๋วอ่า
แบบ อ่าเป็นชาลีจิ๋วแล้วกัน
ผมผมขำมากว่าคุณพ่อผมมาล่าสุดเจอพ่อแม่
ครับ
พ่อพ่อพ่อก็บอกว่าเราขยับตัวน้อยเกินไปละ
น่าจะพี่
พ่อก็บอกว่าอะไรนะนึกว่าจะมีอะไรนะ <laughs> อะไรว่าพ่อพ่อก็แซวเล่น เจอคุณพ่อล่าสุดเนี่ยนั่งกินกันตรงนี้แหละ
อ๋อวันที่ผมยืนรดน้ำอ่ะ
เขาอ่าอ่าอ่าใช่เขาก็นึกว่าแบบเราจะมีอะไรนะ baby baby จริงๆอะไรเงี้ย
อ่ามีชาลีจิ๋ว
เออเขาเรียกว่าเขานึกว่าจะมีอะไรนะแบบ baby baby จริงๆอะไรเงี้ยพอเขาแบบว่าตอนนั้นเขาก็ได้ยินได้ยินอะไรมาแต่ผมบอกว่าโอ้คนเรามันยังต้องมีเจออะไรอีกหลายอย่างยุคยุคเนี้ยสามสองเนี่ย มันเป็นอายุที่มันไม่เหมือนยุค สิบปีที่แล้ว
ยกมาก่อน
สามสิบสิบปีที่แล้วเนี่ยสามสิบคือแก่จริง สามสิบสองคือแก่จริงสิบปีที่แล้วนะสามใครสามสิบเนี่ยคือ ดาราเนี่ยพออายุสามสิบเนี่ยสิบปีที่แล้วยี่สิบปีที่แล้วเนี่ยเขาจะตื่นเต้นกันมากตื่นเต้นคือคนจะทำข่าวเลยนะว่า
อ่าใช่ครับ
พระเอกคนนี้สามสิบแล้ว
อ่ะ
ผู้หญิงคนนี้สามสิบแล้วอะไรเงี้ย แต่ว่ายุคนี้สามสิบอะยังถือว่าไม่แก่ ถ้าตามตามหลักจริงๆ ไม่ใช่หรอกก็คือความตามตามความรู้สึกตามความกระแส
ตามกระแสที่มันเปลี่ยนไปนะปัจจุบัน
รุ่นใหม่ ที่แบบว่าเดี๋ยวนี้คือสามสิบก็เป็นเรื่องปกติเลยสามห้าสี่สิบก็เป็นเรื่องปกติ
ผมนี่แก่แล้ว
สี่สิบบางคนยังดูดูเด็กอยู่เลย เนื่องจากว่ามีการทำการทำนู่นนี่ให้มันดูเด็กลงได้อะไรเงี้ย คนเลยเริ่มชินๆกับเรื่องอายุ อืม
นะ
ผมนี่แก่แล้ว
แก่แล้ว
ทุกคนจัดคำถามสาระมาเลยทุกคน
ออฟ ออฟแก่แล้ว
เออคืนใหม่
ออฟแก่เกินวัย
อ่าเอ้ยเอ้ยอันนี้อันนี้เลยพี่คำถามต่อเนื่องจากเมื่อกี้
<laughs> อืม
ถ้าเกิดว่าจะมีเบบีเนี่ยอยากได้เป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
ถ้าถ้าถ้าเลือกได้ก็คงเป็นผู้ชาย แต่ว่าเราไม่สามารถกำหนดเรื่องนี้แบบแบบว่าถ้าธรรมชาติอะนะไม่ได้กำหนดอะไรอยู่แล้วก็แล้วแต่ แต่ว่าถ้าเป็นไปได้ก็เป็นผู้ชายเพราะว่าน่าจะสนุกเพราะผมผ่านการเลี้ยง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 แบบเด็ก
ครับ
ๆ ผู้ชายเลี้ยงอะไรมาเงี้ยมันสนุกได้พาทำนู่นทำนี่ได้พาขี่รถได้พาทำอะไรหลายๆอย่างอะไรเงี้ย
อ้อมเนี่ยแล้วมึงลองนึกสภาพตอนพี่แน็กมีลูกผู้ชายแล้วอายุเท่ามึงอ่ะและแกยืนแลกหมัดกับมึงแบบที่มึงโดน
อืม
ปังปังปัง
<laughs> ก็คือ
ไอเด็กนั่นคงมีความสุขน่าดู
เออคือก็คงได้แบบได้ทำนู่นได้ทำนี่ได้เล่นนู่นเล่นนี่อะไรอย่างเงี้ยอืม
อ่า โอ้ทุกคนจัดคำถามสาระมาเลยทุกคน
เออคำถามสาระสาระถามเล่นคุยเล่นนี่คุยเล่นสบายๆได้ทักทายเพื่อนๆเมื่อวานก็คือไลฟ์ขายของต้องขอบคุณทุกคนอีกทีนะที่ใครที่แบบอยู่ดูพวกเรา
โอ้ อันนี้เลยอันนี้เลยเมื่อกี้ผมเจอ
คือทุกคนน่ารักมาก อยู่ดูเราขายของ เอฟ ซี ผมเนี่ยแรกๆนะ
ครับ
อืม จะเวลาขายของใช่ปะจะเบื่อ แล้วเวลาร้องเพลงคนจะดูเยอะ เดี๋ยวนี้มี เอฟ ซี หลายคนสงสาร เวลาขายของช่วยกันดู ช่วยกันซื้อพอร้องเพลงปุ๊บไปนอนกันละ
อืม
จริง
จริงๆครับผมก็คือร้องเพลงแล้วคนดูจะแบบมีลดลงบ้าง คือ เอฟ ซี น่ารักนะช่วยกันแบบช่วยกันดูช่วยเป็นกำลังใจ เพราะเขารู้ว่าเวลาดูแล้วเราน่าจะมีกำลังใจในในการทำงานอะไรเงี้ย อืม ก็สนุกดีครับ
เมื่อกี้ผมเจออันหนึ่งสาระมากอันนี้
อืม
เขาอยากทราบวิธีการใส่คลอรีนในบ่อ
อืมอืมอืมต้องบอกว่าไม่ใส่ครับ
เอ้ยเราของเราไม่ใส่คลอรีนเนี่ย
เราไม่ใส่คลอรีนเนื่องจากว่าเรามีสัตว์น้ำอยู่ แล้วก็มีคนนะครับผมมีตัวสัตว์ที่ว่ามีน้องหมาที่มาดื่มน้ำน้องหมาแถวนี้ดื่มน้ำในนี้จริงๆนะ
ครับ
น้องหมานี่คือต้องลงมาหาดื่มน้ำมาอะไรเงี้ยเหมือนตัวคนที่คุ้มสุดเนี่ยการนั่งแพเนี่ยไม่ใช่คนนะเป็นนกกับไอหมาตัวนั้นนะ
ต้องผมว่าหมาตัวนั้นน่ะคุ้มกว่าไปคุ้มกว่านก
ไอ คือคือมัน
ไอ้ไข่ดาวอ่ะ
มันอยู่ทุกวันอะอยู่ทุกวันจริงๆไม่ไปไหนอะไรเงี้ยเนี่ย
ทุกคนจะเห็นไหม
มันก็จะอยู่เนี่ยถึงดึกเลยอะ
นั่นไง ไม่กลับบ้าน
นี่ดึกอย่างนี้ยังมีเด็กๆข้างนอกอยู่เลย
ยังมีวันนี้ก็มีเด็กๆมาเล่นน้ำอยู่พี่
มาเล่นนู่นเล่นนี่กัน
เออไม่ได้มาไม่ได้เล่นน้ำ
เล่นรอบๆอืมออกกำลังกายดีครับดีๆเห็นเด็กๆได้ออกกำลังกายก็มีความสุขดี
มาต่อยกระสอบเล่นนะฮะ นะฮะ
อื
เขาถามว่าไอ้สีฟ้าๆในน้ำเนี่ยมันมาจากไหน
อืมผมอธิบายให้อย่างนี้แล้วกันก็คือน้ำโซนเนี้ยคุณลองไปดูโซนอื่นเน่าหมดนะครับที่แบบอยู่สมมุติว่าคือมันเป็นที่ที่มันลึกกว่าถนนก็ส่วนใหญ่น้ำที่ขังอยู่เนี้ยจะเน่าทุกที่วิธีที่เราต้องปรับก็คือว่าเราต้องใส่อืมยุคใหม่เนี่ยมีจุลินทรีย์หลายแบบมาให้ทุกคนได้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 ทดลองได้เรียนรู้กันแล้วก็อยู่แล้วแต่พื้นที่ด้วยว่าจุลินทรีย์ตัวนั้นน่ะถูกกับจุดนั้นไหมมีจุลินทรีย์มีมีสารมีตัวบำบัดน้ำไม่ว่าจะเป็นผงที่สามารถผสมน้ำเทได้เลยหรือว่าเป็นเม็ดที่ต้องมาหมักก่อนยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วก็เทวันต่อวันติดกันห้าวันติดกันอาทิตย์หนึ่งน้ำวิธีที่อยากทำให้สะอาดเนี่ยก็คือมันจะมีทั้งปุ๋ยทั้งจุลินทรีย์ที่แบบว่าเดี๋ยวนี้เขาทำมาให้มันง่ายขึ้นต่อการบำบัดน้ำน้ำตรงไหนเน่าเสียถ้าบ้านบ้านใครมีบ่อมีคลองที่แบบน้ำมันไม่ได้ไหลหรือแบบแล้วมันกลิ่นเข้าบ้านนะคุณไปใส่จุลินทรีย์ไว้ลอง
อืม โอ้
search ดูเลยว่าจุลินทรีย์ปรับสภาพน้ำอะไรเงี้ยมันก็จะทำให้น้ำตรงที่เน่าส่งกลิ่นเหม็นน่ะหายแล้วก็ใสใสคือใสเลยนะครับเหมือนบ่อเนี้ยจริงๆมันใสแบบเห็นพื้นเลยนะถ้าว่าไม่ได้ถ้ามันไม่ได้เป็นบ่อโคลนซึ่งริมๆเราจะเห็นเลยว่ามันใสจนเห็นพื้นจริงๆแต่ว่าถ้าอยากให้มันใสกว่านี้ลงทุนหน่อยก็คือโรยหิน
อืม
ถ้าใครบ้านไม่ได้บ่อใหญ่มากเนี่ยวางหินหนาประมาณสิบเซนน่ะให้ทั่วบนพื้นเลยแล้วก็ปรับสภาพน้ำดีๆเนี่ยน้ำใสแบบเห็นพื้นเลยอืม
ผม อืม
แต่น้ำสะอาด
เมื่อกี้
สะอาดสะอาดสะอาด
ผมกินไปหลายหลายหลายอึกแล้ว
เมื่อกี้ผมเจอคำถามที่
อร่อยปะ
เมื่อกี้ผมเจอคำถาม
เหมือนน้ำเปล่าอ่ะรสชาติอร่อยรสชาตินิ่งอร่อยมาก
เหมือนน้ำเปล่าเลย
คำถามที่มีสาระที่สุดที่แฟนคลับฝากถามมาพี่
มา
เขาถามว่ายุงไข่ช่วงไหนครับ
หุยผมผมผมต้องยอมรับไม่รู้จริงๆนะยุงไข่ช่วงไหนแต่ว่าที่หลายคนไม่ค่อยทราบข้อมูลยุงเนี่ยเหมือนยุงที่กินเลือดเราเนี่ยคือตัวเมียครับอืมยุงตัวผู้ก็ไปกินดอกนู่นดอกนี่อะไรเงี้ยอืมแต่ว่า
อ่าใช่
อ๋อตัวเมียตัวเมียครับ
ไข่ช่วงช่วง ตัวเมีย
ที่มา
ใช่ตัวเมีย
ที่ที่เราที่เรา
ที่เขากินเราอะที่เราตีทุกวันอะ
ตี อืม ใช่แต่ว่าไข่ช่วงไหนผมไม่รู้นะแต่ว่าจริงๆผมก็เห็นลูกน้ำเกือบทั้งปีอยู่นะถ้าถ้าตรงไหนที่ที่น้ำขังเนี่ยอืมออกได้บ่อยผมว่าออกได้บ่อยเพราะว่าเราเห็นไข่ยุงแทบทั้งปีอะลูกน้ำอะลูกน้ำตรงไหนที่น้ำขังก็มีลูกน้ำทั้งปีได้อยู่นะ
โอ้ยไอ
เดี๋ยวผมไปทำเพลงสงกรานต์ก่อน
ผมว่านะไม่รู้เหมือนกัน อืมไข่ออฟวางได้ตอนไหน
ไข่เอาวางได้ตอนไหนนะฮะ
วางได้ทุกวันนะครับ
เออวางได้ทุกวันหนักไหม
ฮะ
เออไปทำเพลงสงกรานต์ให้หน่อย
ใช่
เอาให้แบบจ้าบสุดๆเลย
ครับ
โห
เออยุงจริงก็คือคงไข่ได้ทั้งปีแหละเพราะว่าเราเจอยุงทั้งปีแล้วก็แล้วก็ตรงไหนน้ำขังก็เห็นมันอยู่ทั้งปีนั่นแหละ
เมื่อกี้ผมเจอเลยว่ามีสาระต่อจากเรื่องยุงพี่
อืม
ยุงที่คูบอลบินหรือเดิน
แล้วแต่ตัว
แล้วแต่ตัวนะ
แล้วแต่ตัวแล้วแต่ช่วงอืมส่วนใหญ่ก็บินก่อนพอดูดเลือดเต็มท้องก็เดิน <laughs> บินไม่ขึ้นอืม
<laughs> เขาถามว่าเอาไปทำงานหรือไปหลับครับ
สภาพนี้ไปหลับ
หลับแน่นอนใช่ไหมทุกคน
หลับครับเนื่องจากน้องน้องเพลียๆแล้วก็ขี้เกียจนิดๆผมว่ามันก็เลยต้องไปนั่งพักผ่อนให้สบายใจเดี๋ยวเราก็เร่งทำเพลงตอนนี้ก็เมื่อวานก็ดีที่อัดเพลงของน้องคงคิงได้
น้องเพียๆนะ
เสร็จเรียบร้อย
เมื่อสองวันก่อน
ดีใจสองวันก่อนแต่จริงๆผมฟังผมยังรู้สึกว่า
ใช่
เสียงน้องมันมันโดด ใสไปหน่อยแบบว่าโดดๆไปอีกแบบนึงแต่ว่าก็ดีแหละก็ลองดูอะไรที่มันแบบไม่ได้สมบูรณ์ร้อยก็ดีเหมือนกัน
จริงผมว่าดีแล้วนะมันตัดเลี่ยนดี
ใช่ใช่มันแบบดูเป็นกระโดดกระโดดเสียงนี่เพราะว่าเดี๋ยวก็มาฟังเสียงเลี่ยนคือเสียงผมเอง อืม
นะฮะ
ก็ ทำดีเห็นน้องๆได้ทำอะไรหลายๆอย่างเรา เรียกว่าถึงจะไม่ประสบความสำเร็จแต่ว่าได้เห็น น้องๆที่ รู้สึกชอบในดนตรีได้ทำดนตรีเราก็ดีใจได้สนับสนุนในหลายๆทาง ได้ฝึกการขายได้ ทดลองทำงานเพื่อ พัฒนาตัวเองแล้วก็ไปเปิดช่องตัวเองไปทำอะไรในอนาคตก็
เพื่อเป็นต่อยอดในชีวิต
ยินดีใช่ครับผมอืม ดีใจดีใจที่ได้เห็น
ต้องบอกว่าเพลงคุงขิงเนี่ยผมอะ ชอบสไตล์การร้องพี่แน็กมากแล้วผมคิดว่าทำแบบแนวเนี้ยไปเรื่อยๆแรกๆอาจจะในหลายคนฟังอาจจะฟังแล้วอาจจะเอ้ยอาจจะดูแปลกหรือว่าอะไรเงี้ยแต่
อืม ไม่ผมจะบอกให้ว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นคืออะไรรู้ป่ะเสียงที่ผมใช้ร้อง
ผม